Good afternoon everybody สวัสดีตอนบ่ายค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะอ่าวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันในช่วงบ่ายเนาะกับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะในในวันจันทร์นะคะ วันแรกของสัปดาห์นะคะอ่ะโอเคนะคะโอเค วันนี้อ่าหลายๆ คนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมวันนี้คุณครูถึงมาในธีมอ่า Valentine's Day ใช่ไหมคะ มีดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองอ่าใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะอ่าทีนี้นะคะหลายๆคนก็อ่ายังไม่ทราบถึงประวัติวันวาเลนไทน์ที่แน่นอนใช่ไหมคะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไรใช่ไหมคะเรารู้กันแค่ว่าอ๋อเขาเรียกว่าวาเลนไทน์นะวาเลนไทน์นะใช่ไหมคะเออแล้วก็สิ่งที่หนูจะเห็นก็คือดอกกุหลาบใช่ไหมคะที่เขามอบให้กันใช่ไหมคะอ่ะโอเคนะคะสวัสดีนักเรียนที่เข้ามาณตอนนี้ยี่สิบคนดูนะคะยี่สิบคนดูเนาะนะคะอ่าขออนุญาตชื่นชมนะคะขออนุญาตชื่นชมนักเรียนที่เข้ามารอเรียนกับคุณครูนะคะคนแรกเลยนะคะคนแรกเลยนะคะ top form ของทุกวิชาเลยนะคะนั่นก็คือสุมนรัตน์เทียนสาริกิจห้าทับสองนั่นเองค่ะอ่าตามมาด้วยนะคะปพิชยาเก่งเขตกิจห้าทับสี่และณกมลห้าทับสี่เช่นกันค่ะอ่าแล้วก็ตามมาด้วยกันวรานะคะห้าทับหนึ่งและชิสนุพงศ์ห้าทับห้านะคะพานิชานะคะห้าทับสามนั่นเองนะคะอ่าตอนนี้นะคะมีมาเรียนครบทุกห้องเลยนะคะมีทุกห้องเลยนะคะยี่สิบสองคนนะคะยี่สิบสองคนณตอนนี้นะคะเอ๊ะเพื่อนๆเราไปไหนหมดนะจากสองร้อยคนใช่ไหมคะเกือบสองร้อยคนเนาะอาจจะติดภารกิจหรือเปล่านะคะคุณครูก็ไม่มั่นใจเนาะนะคะอ่ะวันนี้นะคะวันนี้อ่าคุณครูมาในธีมของ Valentine Day อ่า Valentine Day ใช่ไหมคะโอ้ดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยนะคะ Valentine Day มีดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะอ่าวันวาเลนไทน์นะคะ ไม่จำเป็นว่าหลายๆคนอาจจะชอบนึกถึงว่าเฮ้ยวาเลนไทน์เนี่ยเราจะมอบความรักให้เราจะมอบความรักให้กับแฟนกันเท่านั้นใช่ไหมคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราสามารถมอบให้กับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ใช่ไหมคะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้หมดเลยนะคะไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นคู่รักเท่านั้นนะคะอ่าเนาะนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กันนะคะว่าคำศัพท์วันวาเลนไทน์เนี่ยมีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่ะโอเคโอเคนะคะตอนนี้เหลือสิบแปดคนเอ๊ะไปไหนกันหมดเนาะนะคะไปไหนกันหมดหรือว่าแอบไปซื้อดอกกุหลาบหรือเปล่านะคะหรือแอบไปทำการ์ดหรือเปล่านะคะเออนะคะอ่ะโอเคนะคะวันนี้นะคะวันนี้สิ่งที่หนูจะได้เรียนนะคะวันนี้มีไม่เยอะเนาะเพราะว่าอ่าจะจะให้เชื่อมโยงกับเทศกาลนะคะของของต่างชาตินะคะที่เราใช้ภาษาของเขาอยู่นะคะว่าในขนบธรรมเนียมหรือประเพณีหรือเทศกาลของเขาเนี่ยมีเทศกาลอะไรบ้างแล้ววันนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ตรงกับวันของเขาเลยนะคะเราได้เรียนกันตรงในวันของเขาเลยก็จะขออนุญาตใช้โอกาสนี้สอนนักเรียนเลยละกันนะคะอ่ะสิ่งที่หนูจะได้เรียนในวันนี้นะคะสิ่งที่หนูจะได้เรียนในวันนี้จะเป็นในเรื่องของ Valentine Day Valentine Day นะคะ Valentine Day ก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะซึ่งวันวาเลนไทน์นั้นนะคะจะตรงกับวันเอ๊ะวันที่เท่าไหร่นะเออ Valentine Day ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะอ่าวันที่เท่าไหร่นะวันวาเลนไทน์ของเราเนี่ยนะคะอ่ะสุภกรบอกผมให้พ่อแม่ครับผมอยากอ่าผมยังไม่อยากมีแฟนรอให้โตก่อนโอเคค่ะนะคะอ่าตอนนี้เราเป็นเด็กเรามอบความรักให้กับพ่อแม่ไปก่อนนะคะไม่ว่าจะเด็กหรือโตนะคะก็ให้พ่อแม่เช่นกันนะคะอ่ะวันอ่าคำถามถามว่าวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะอ่ะตอนนี้มีตอบมาแล้วนะคะสุภกรเนาะสุภกรกันวราพิชนาธอภิชัตบอกว่าสิบสี่กุมภาครับสิบสี่กุมภาค่ะอ่าธนากรก็บอกว่าสิบสี่กุมภาเช่นกันอ่าถูกต้องค่ะนะคะวันวาเลนไทน์นะคะตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หรืออ่า fourteen อ่า fourteen February February นะคะเดือนกุมภาพันธ์ fifteen February นะคะก็คือสิบสี่กุมภาพันธ์นะคะอ่าสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะเออมันก็จะมีมีการแต่งเพลงออกมาหลายแนวใช่ไหมคะทั้งแนวลูกทุ่งแนวสตริงแนวอ่าเขาเรียกนะที่แบบฟังเพราะๆใช่ไหมคะอ่ามันมีมันมีเพลงเช่นกันนะคะวันนี้ก็ไม่ได้เอามาให้นักเรียนฟังเดี๋ยวเราให้เราได้เจอกันก่อนละกันเนาะเพราะว่าอาจกลัวจะเจอลิขสิทธิ์นะคะเนาะอ่ะโอเคทีนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตให้นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษซึ่งไม่เยอะค่ะ ซึ่งไม่เยอะคลิปมีอยู่ประมาณ หนึ่ง นาทีกว่าๆนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองดูกันละกันว่า
ปีได้ใช่ไหม
วาเลนไทน์เนี้ยเขาจะมีคำศัพท์อะไรบ้าง อ่า เห็นไหมคะ เราจะได้รู้แล้ว เฮ้ย คำศัพท์เนี้ยนะคะ วันวาเลนไทน์เนี่ย เราจะสามารถใช้คำศัพท์อะไรได้บ้างนะคะ อ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนไปชมคลิปคำศัพท์เลยค่ะ แล้วก็สามารถ
โรงเรียนโรงเรียนที่เดียวห้าร้อยหนังสือ
นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงตามได้เลยนะคะ
ปห้าปหกมันเหลืออยู่ไม่กี่คนตอนนี้ตอน นี้เหลือไม่กี่คน
Valentine's Day. February.
อ๋อ อ่ะ อ๋อ
Bouquet.
อืมครับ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 
Cupid.
พี่เพราะมีโควต้าเด็กมาแล้ว
Bouquet. Heart.
ขอปห้าก่อน ปห้าปหกก่อน
Rose. Chocolate.
ก็ขอปห้า
Card.
Love.
Date. Candy.
เขาขอเนี่ย พระส่งมา วันเสาร์ก็จะประชุมใช่ไหมล่ะ
Kiss.
ก็จะไปบ้านตั้งแต่วันพฤหัส
Gift.
ประสานเด็ก ที่ยินยอมฉีดวัคซีนนะ
Hug.
ไม่ทัน ต้องก่อน
Teddy bear.
อืม
Ring.
อ่ะ เห็นไหมคะ คำศัพท์ของคุณครูนั้นอาจจะมีอ่าประมาณเกือบสิบคำใช่ไหมคะ ที่ให้นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอไปเมื่อสักกี้นี้ใช่ไหมคะ แต่เป็นคลิปวิดีโอที่สั้นๆนะคะ ซึ่งคำศัพท์ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนอาจจะเคยได้เห็นได้พบได้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่นอะไรนะ love ความรักใช่ไหมคะ แน่นอนละวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ เราต้องส่งความรักให้กับคนที่เรารักใช่ไหมคะ มีอะไรอีกนะ rose ดอกกุหลาบใช่ไหมอ่าดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลยใช่ไหมคะอ่าที่ผู้คนชอบให้กันมากๆใช่ไหมคะ ดอกกุหลาบเนาะ อีกอันนึงช็อกโกแลต ใช่ไหมคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ใช่ไหมคะ ช็อกโกแลตก็เป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งนะคะ เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งเลยที่สำคัญเช่นกันนะคะ ที่สำคัญเช่นกันเนาะนะคะอ่ะจากเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนก็อาจจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ ประมาณ สิบ คำน่าจะได้นะคะอ่ะโอเคนะคะ โอเค ทีนี้เรารู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ เรารู้คำศัพท์ไปแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับวาเลนไทน์นะคะ วันวาเลนไทน์โดยแท้จริงเลยว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย วันวาเลนไทน์เนี่ย เป็นวันอะไรกันแน่นะคะ เป็นวันที่เราควรจะดีใจหรือเสียใจ นะคะ แล้วการที่ผู้คนตอนนี้ส่งความรักให้กันเนี่ยมันใช่หรือไม่นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยละกันนะคะ ไม่นานค่ะลูกไม่นานเป็นคลิปวิดีโอการ์ตูนนะคะอ่ะไม่นานนะคะอ่ะโอเคเนาะอีกคลิปเดียวนะคะ
นักบุญวาเลนไทน์หรือที่เรารู้จักกันในนามของเซนต์วาเลนไทน์เป็นนักบุญชาวคริสเตียน ชื่อวาเลนตินุส อยู่ที่กรุงโรม ในช่วงศตวรรษที่สาม ซึ่งตอนนั้นกรุงโรมถูกปกครองโดยจักรพรรดิที่ชื่อว่าคอดิอุส แต่จักรพรรดิกลับมีนิสัยชอบข่มเหงผู้อื่น ทำให้ไม่เป็นที่รักของประชาชนเท่าไร เพราะด้วยความบ้าอำนาจ ต้องการสร้างกองทัพให้ยิ่งใหญ่ จึงสั่งให้ผู้ชายชาวโรมัน สมัครเข้ามาเป็นทหาร แต่ไม่มีใครมาสมัคร จักรพรรดิคอดิอุสเลยออกกฎหมายห้ามไม่ให้มีการแต่งงาน หรืองานหมั้นใดๆเกิดขึ้น ทำให้ประชาชนไม่พอใจ รวมทั้งนักบุญวาเลนไทน์เองด้วยนักบุญวาเลนไทน์จึงได้จัดการแต่งงานให้กับคู่รักหลายคู่ขึ้นอย่างลับๆ โดยภายในงานนั้น จะมีเพียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวและท่านนักบุญเท่านั้น ที่กระซิบทำพิธีอย่างเงียบๆ โดยที่ต้องคอยเงี่ยหูฟังเสียงการเดินตรวจตาของทหารด้วย และนักบุญยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ แม้จะมีกฎหมายห้ามแล้วก็ตาม จนแล้วจนเล่านักบุญผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์และศรัทธาในพลังแห่งความรัก ก็ยังคอยสนับสนุนให้คนมีความรักอยู่ตลอด แต่มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่กำลังทำพิธีแต่งงานอย่างลับๆ เซนต์วาเลนไทน์เกิดได้ยินเสียงของทหารที่เดินไปมา โชคดีที่คู่บ่าวสาวสามารถหนีออกไปจากโบสถ์ได้ทัน แต่นักบุญวาเลนไทน์ถูกทหารจับตัวไว้ โดยนำไปขังและทรมานอย่างแสนสาหัสจนกระทั่งวันหนึ่ง มีหนุ่มสาวมาแอบเยี่ยม พร้อมทั้งโยนดอกไม้และกระดาษข้อความให้เป็นกำลังใจผ่านทางช่องหน้าต่างของคุก ด้วยความเชื่อและศรัทธาในนักบุญวาเลนไทน์ หนึ่งในนั้นเป็นลูกสาวของผู้คุม ชื่อจูเรีย มีหน้าตาสะสวย แต่ตาบอดทั้งสองข้างตั้งแต่เกิด ผู้คุมผู้เป็นพ่อได้อนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมนักบุญข้างในได้ จึงคอยนำอาหารไปให้นักบุญวาเลนตินุส หรือเซนต์วาเลนไทน์ได้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆ สอนเลขและเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟัง ทำให้จูเรียสามารถรับรู้สิ่งต่างๆในโลกนี้ได้ โดยคำบอกเล่าของวาเลนตินุส และช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตวาเลนตินุส ขณะที่กำลังขอพรต่อพระเจ้าพร้อมกับจูเรีย ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เพราะจูเรียสามารถมองเห็นได้เป็นครั้งแรก และเรื่องนี้ได้แพร่หลายไปทั่วราชอาณาจักร วาเลนตินุส เสียชีวิตในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช สองร้อยเจ็ดสิบ ทั้งนี้ก่อนที่วาเลนตินุสจะถูกประหารชีวิต โดยการถูกตัดศีรษะ ได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย โดยลงท้ายว่า From your Valentine จูเลียจึงได้ปลูกต้นอัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้หลุมศพของวาเลนตินุสจนทุกวันนี้ ต้นอัลมอนด์สีชมพูจึงได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดร์ และมิตรภาพอันสวยงามแก่นักบุญผู้เสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความรักและมิตรภาพของมนุษย์ ผ่านมาพันกว่าปีแล้วที่ผู้คนทั่วโลกต่างก็เฉลิมฉลองและสืบทอดวัฒนธรรมวันวาเลนไทน์กันมา โดยการยกย่องให้เป็นวันแห่งความรักที่ผู้คนหนุ่มสาวจะแสดงความรักแก่กัน แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเจตนารมณ์ของเซนต์วาเลนไทน์เพียงอยากให้คนในสังคมมีความรักให้แก่กัน ไม่เพียงคู่รักหนุ่มสาวเท่านั้น แต่รวมไปถึงความรักทุกรูปแบบที่สังคมจะมีให้แก่กัน วันวาเลนไทน์นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกประการ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
โอเค โอเค ขอโทษค่ะ ลืม ลืมเปิดไมค์เนาะนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ นักเรียนอาจจะเห็น นักเรียนจะเห็นว่าจากตำนานที่นักเรียนได้ชมไปมาสักครู่นี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เสียงมาหรือยังเอ่ยนะคะ เสียงมาหรือยังเอ่ยนะคะ เมื่อกี้คุณครูลืมเปิดไมค์ขอ ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงหรือยังคะ ได้ยินเสียงหรือยังเอ่ย อ่ะ โอเค เสียงมาแล้วเนาะนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ บางทีอาจจะเป็นช่วงบางจังหวะที่คุณครูปิดไมค์ไว้นะคะ แล้วก็ลืมเปิดไมค์นะคะ อ่ะ จาก อ่า จากวิดีโอตำนานของวาเลนไทน์มาสักครู่นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าวันวาเลนไทน์โดยแท้จริงแล้วเนี่ย เป็นวันที่เซนต์วาเลนไทน์เนี่ยใช่ไหมคะ ถูกประหารชีวิตก็คือเสียชีวิตในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเอง เนื่องจากว่าเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยนะคะ ได้ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ลักลอบทำพิธีใช่ไหมคะ ทำพิธีให้กับคู่รักใช่ไหม เพื่อให้เขาเนี่ยได้ครองคู่กัน ให้ผู้คนเนี่ยได้มีความรักต่อกันใช่ไหมคะ ครองคู่กันมีลูกมีหลานใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ย นะคะ แต่ทีเนี้ยเขาเนี่ยถูกจับได้ใช่ไหมคะ ก็เลยถูกประหารชีวิตใช่ไหมคะ เอาไปขังไว้แล้วก็ถูกประหารชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าผู้คนก็นะคะ ก็ยังให้ความนิยมนะคะในการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์เช่นกันนะคะ โดยการให้เป็นดอกไม้นะคะ เพื่อแสดงถึงความรักอย่างที่ลูกของผู้คุมขังใช่ไหมคะ เอาดอกไม้มาให้กับมาให้กับอะไรนะ มาให้กับเซนต์วาเลนไทน์ใช่ไหมคะ ตอนที่เขายังยังอยู่ในคุกใช่ไหมคะ ก็เอามีการเอาการ์ดมาให้ใช่ไหมคะ มีดอกไม้มาให้แล้วก็นำอาหารมาให้นะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการเฉลิมฉลองของในยุคปัจจุบันนะคะ ในการเฉลิมฉลองปัจจุบันเนี้ยคนก็จะนิยมให้เป็น อดอกกุหลาบนะคะ ให้เป็นดอกกุหลาบอ่าหรือที่เราบอกว่า rose นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ให้เป็นการ์ดนั่นเองนะคะ วาเลนไทน์นะคะ หนูจะสังเกตได้ว่าเนี่ยหนูจะเห็นสามสิ่งเนี้ยบ่อยมากนะคะ เยอะมาก ถ้าไม่เป็นดอกกุหลาบก็จะเป็นการ์ดใช่ไหมคะ ทำการ์ดแล้วก็เขียนอวยพรให้กันและกันใช่ไหมคะ ถ้าไม่ให้การ์ดก็บางทีอาจจะมีซื้อช็อกโกแลตใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะซื้อช็อกโกแลตแบบว่าที่เป็นอะไรนะคิทแคทใช่ไหมคะ หรือบางคนแบบว่าอ่ะอยากจะให้แบบที่มันมีแบบอะไรนะ ราคาสูงนิดนึงก็ไปซื้อที่เป็นของ Ferrero ใช่ไหมคะ ให้กันแบบนี้ก็ได้นะคะอ่าถามว่า ผิดไหมกับการที่เราจะให้สิ่งของพวกนี้กับคนที่เรารักนะคะ ไม่ผิดนะคะ ให้กับพ่อแม่ก็ได้นะคะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าหนูรักพ่อแม่นะใช่ไหมคะ ให้กับเพื่อนให้กับครูให้กับพี่น้องก็ได้เช่นกัน หรือบางคนนะคะ มีแฟนก็ให้กับแฟนแบบนี้นะคะ เขาจะใช้โอกาสนี้นะคะ ในการที่จะ แสดงความรักนะคะ ให้กับคู่รักของเขานะคะอ่ะโอเคนะคะ โอเค ทีนี้มาดูอีกอันนึงนะคะ สุปกรณ์บอกว่าคุณครูชื่อเล่นว่าอะไรครับ ผมจะไปเขียนบนชื่อ อ๋อ คุณครูชื่อสิค่ะนะคะ สิสอเสือสระอินะคะอ่ะโอเค ทีนี้คำอวยพรนะคะคำอวยพรในภาษาอังกฤษเนี่ยเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เนี่ยมีเยอะมากนะคะ มีเยอะมากเนาะ ดังนั้นคุณครูจึงเลือกมาให้นักเรียนเนี่ยหนึ่งคำเท่านั้น หนึ่งประโยคเท่านั้นนะคะ อ่ะอาจจะโดนใจใครหลายๆคนก็ได้นะคะ เพราะคำคำนี้ไม่จำเป็นจะต้องสื่อถึงคนรักเท่านั้นนะคะ อาจจะพูดถึงพ่อแม่เราก็ได้นะคะ ประโยคนี้มีมีอ่ามีคำอ่ามีคำที่ว่า my heart is all yours my heart is all yours นะคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรเออ my heart my heart หัวใจของฉัน is all your all your all แปลว่าทั้งหมด your แปลว่าของคุณเออ my heart is all yours ประโยคนี้นะคะ แปลว่า หัวใจทั้งหมดของฉันเป็นของคุณนั่นเองอ่า My heart is all yours นะคะ อันนี้บางคนบอกว่าครูครับครูคะหนูไปพูดกับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมได้นะคะ เออ ได้เนาะ My heart is all yours นะคะ หัวใจทั้งหมดของฉันเนี่ยเป็นของคุณนะนะคะอ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งคำอวยพรน่ะมีหลากหลายนะคะ มีเยอะมากเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวให้เราได้มีโอกาสมาเจอกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมให้มากกว่านี้นะคะ วันนี้คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างให้เพียงหนึ่งประโยคเท่านั้นก่อนนะคะหนึ่งประโยคเท่านั้นก่อนเนาะนะคะอ่ะวันนี้นะคะอ่ามีคนบอกอ่ามีนักเรียนบอกว่าคุณครูครับคุณครูคะฉลองวาเลนไทน์ไม่มีการบ้านได้ไหมอ่าอยากได้ไหมเอ่ยอยากได้การบ้านไหมคะอ่าอยากได้การบ้านไหมคะอ๋อเมื่อกี้คุณครูบีให้ไปแล้วใช่ไหมคะเออเอ๊ะเมื่อเช้านี้รู้สึกว่าภาษาไทยไม่มีการบ้านใช่ไหมเอ่ยนะคะไม่มีการบ้านใช่ไหมคะอ่านี่คือแผนการช่วย <laughs> เออไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรอ่ะโอเคโอเคนะคะวันนี้นะคะวันนี้ก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากนะคะเพียงแค่อยากให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะในวันวาเลนไทน์แล้วก็แล้วก็อ่าตำนานหรือประวัติวันวาเลนไทน์ที่แท้จริงว่าแท้จริงแล้วเนี่ยประวัติวันวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะเราอาจจะแบบชื่นชมดีใจแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นวันอ่าเสียชีวิตของเซนต์วาเลนไทน์นั่นเองนะคะอ๋อเนาะนะคะอ่ะวันนี้วันนี้อ่านักเรียนหลายคนเนาะอยากได้ของขวัญพิเศษจากวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะอ่านักเรียนหลายคนอยากได้ของขวัญวันวาเลอ่าพิเศษจากวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะอ่ะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะใครใครไม่อยากได้การบ้านใครไม่อยากได้การบ้านเอ๊ะเอาไงดีนะอืมวันนี้อ่ะคุณครูตัดสินใจละวันนี้นะคะวันนี้ฉลองวันวาเลนไทน์ใช่ไหมอ่ะให้นักเรียนไปมีความรักมีความสุขกับครอบครัวนะคะวันนี้วันนี้วิชาภาษาอังกฤษไม่มีการบ้านค่ะอ่าวิชาภาษาอังกฤษ no homework ค่ะไม่มีการบ้านนั่นเองนะคะไม่มีการบ้านนั่นเองเนาะนะคะเอาไว้เรามาเจอกันเนาะแล้วเราค่อยเราค่อยมาเรียนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะไหนใครดีใจไม่มีการบ้านขอขอสติกเกอร์ที่อ่ารูปรูปอะไรก็ได้ที่สื่อถึงวันวาเลนไทน์อะค่ะขอคนละหนึ่งอย่างค่ะอ่าใครดีใจว่าวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะขอขอไอคอนรูปภาพนะคะที่เป็นเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์คนละหนึ่งภาพค่ะอ่าขอคนละหนึ่งภาพนะคะวันนี้ฉันดีใจมากนะคะฉันไม่มีการบ้านเนาะนะคะ อ่าหลายคนส่งเป็นรูปหัวใจมานะคะ ส่งบางคนก็ส่งเป็นรูปไอคอนที่เป็นหัวใจใช่ไหมคะเอออ่ามีนะคะส่งแบบเป็นดอกกุหลาบมาด้วยเป็นอะไรนะเขาเรียกนะฉลองดีใจนะคะอ่าโอเคโอเคนะคะเนาะวันนี้ให้นักเรียนพักหนึ่งวันนะคะ ไม่มีการบ้านสำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวอีกประมาณสัปดาห์หน้าเราจะได้เจอกันแล้วนะคะเนาะจะได้เจอกันตัวเป็นๆแล้วนะคะ แล้วเราค่อยมาเรียนด้วยกันเนาะมารับการบ้านกันใหม่นะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ Happy Valentine's Day นะคะ นักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า see you again next time goodbye แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ รักนะคะ